Tim Cook ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Apple เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมการประชุม China Development Forum หรือ CDF 2025 ย้ำถึงความสำคัญของจีนต่ออุตสาหกรรมและห่วงโซ่อุปทานโลก ระหว่างการประชุม Tim Cook ได้หารือกับประธานสภาส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถึงทิศทางและนโยบายกระตุ้นการบริโภค และการขยายตลาดของ Apple เนื่องจากจีนเป็นตลาดต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุด
You are also an old friend of the Ministry of Commerce.
นอกจาก นี้ก็ยังหารือ กับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จีน โดยย้ำว่า Apple ให้ความสำคัญกับตลาดจีน
It's great to be among friends.
อย่างต่อเนื่อง
As you know, we've been in China more
我们可以
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา
更深入的和务实的进行一些交流沟通。
Tim Cook เดินทางมาจีนหลาย ครั้ง
So today I appreciate this opportunity to have further in-depth and pragmatic conversation.
โดยย้ำถึงความมุ่ง มั่นของบริษัทในการทำตลาดจีน เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี
30 years, and where there are companies that have been here longer than that, clearly,
2023 ทิมคุกเข้าร่วมงาน China International Supply Chain Expo ครั้งที่ 2 ที่จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง
I don't think that any have.
และเดือนมีนาคมปีที่แล้วยังได้ร่วมเปิดร้าน Apple แห่งใหม่ที่เซี่ยงไฮ้ด้วย การเดินทางมาจีนของ Tim Cook แสดงถึงความสำคัญของจีนในตลาดโลก และภูมิทัศน์ห่วงโซ่
Auto industry.
อุปทานอุตสาหกรรม
In the last 20 years, developed
รองประธานบริหารของ
a very mature
CF Group
and comprehensive supply chain
บริษัทด้านเทคโนโลยี จากเยอรมนีระบุว่า
and
ในช่วง 20 ปีที่
also industrial chain for the whole industry.
ผ่านมา จีนพัฒนาห่วงโซ่อุปทาน และห่วงโซ่อุตสาหกรรมยานยนต์ที่เติบโตเต็มที่และครบวงจร ขณะที่รองประธานบริหาร
The resilience of the supply chain is critical for us.
ของ Kone Corporation บริษัทผู้ผลิต ลิฟต์จากฟินแลนด์ระบุ
And as we look at suppliers from all around China,
ว่า บริษัทให้ ความสำคัญกับความยืดหยุ่น
we can have the opportunity to pick from the best,
ของห่วงโซ่ อุปทาน
source the best, have the highest quality products.
และ จีนทำให้บริษัทมีโอกาสเลือกสิ่งที่ดีที่สุด และได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุด